ตารางวาละ100 บาท ขอบารมีหลวงพ่อรวย นะครับให้คุ้มครอง อนุโมทนาสาธุกัน สร้างบารมีบุญใหญ่ด้วยกัน
วัดหลวงพ่อรวยครับ
น้ำมนต์หลวงพ่อรวยทำบุญขวดละ10
วัดตะโกนะครับ
บาท ทำบุญขวดละ10 บาทขอบารมีหลวงพ่อให้คุ้มครอง
คนจะเยอะเป็นพิเศษเป็นวันหยุดนะครับ
เจ้าค่ะนั่นแหละดีเหลือเกิน
พี่น้องหลั่งไหลมาทั่วทุกสารทิศนะครับ
จับมือลูกจูงมือหลานประสานมือเป็น
มารวมตัวกันเยอะมากมาขอโชคขอลาภขอพร
ควงแขนปรินาไปบูชาดอกไม้สักก่อนโยม
ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ซื้อที่ดินถวายวัดตารางวาละ100 บาท
ชาวต่างชาติมาเยอะครับ ชาวจีนชาวฮ่องกงนี่ครับ
ขอบารมีหลวงพ่อ
มีมี
มาแล้วเลี้ยวซ้ายมือเลยโยมไปบูชาดอกไม้ก่อน
แหล่งไหลแหล่งเจ๋ย
ตารางวาละ100นะครับโฉนดที่ดินตารางวาละ100 บาทกลับไปจะได้รวยที่ ขายที่ดินยังไม่ได้ก็จะขายได้ตอนนี้โฉนดนี่แหละโยม นี่ขอบารมีหลวงพ่อรวย นะครับตารางวาละ100 บาทกี่ตารางวาจ๊ะ 10 ตารางวา ก็คนใจงามเลยนะโยมนะ
วัดตะโกหลวงพ่อรวย
ให้ไปติดโฉนดเอาไปบูชาไว้ในห้องพระเด้อนี่ไปเขียนชื่อใส่ทุกโฉนดเลยกลับไปจะได้รวยที่นะครับอนุโมทนาสาธุ นะครับเอาให้โยมก่อนตรงนี้เอาตัวแทนหนึ่งโฉนดก่อนสาธุ คณะสัตยานักบุญร่วมเป็นเจ้าภาพ10 ตารางวา ลูกขออาราธนาบารมีหลวงพ่อรวยปาสาธิโก ลูกหลานได้เป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินถวายวัด10 ตารางวากลับไปขอให้ลูกรวยที่นะหลวงพ่อนะให้เจริญมั่งคั่งนะหลวงพ่อนะให้มั่งมีทรัพย์สินเงินตรานะหลวงพ่อนะจะหยิบจับทำธุรกิจการงานใดให้สำเร็จนะหลวงพ่อนะ
ครับพาพี่น้องมาทำบุญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันหยุดพาครอบครัวพี่น้อง มาทำบุญครับ อยุธยาครับ
สิ่ง ใดรวยทั้งสองข้างทรัพย์สินเงินตรานะหลวงพ่อนะบารมีหลวงพ่อรวยปาสาธิโกประสิทธิขังเพียงสาธุเลขกระโดด24923ให้โชคดีอีก9โฉนดเพียงขอให้รวยที่อีกสัก100
วัด ตะโกวัดหลวงพ่อรวยนะครับ
กว่าไร่นะครับอนุโมทนาสาธุไปเขียนชื่อใส่โฉนดที่ดินนะไปเขียนชื่อใส่โฉนดที่ดินตรงนี้โยมไปเขียนใส่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับเขียนชื่อใส่โฉนดนะครับทั้งหมด10โฉนดสาธุจ้ะอีกหนึ่งโฉนดหมายเลข 24987 สาธุโชคดี3โฉนดสาธุอนุโมทนา24923
มีทัวร์คนจีนและ ฮ่องกงมาเยอะครับ
24921สาธุเลขโฉนด24920 เพียงสาธุให้รวยๆกันนะจ๊ะ ปฏิทินอยู่ฝั่งโน้นพ่อ สาธุอีก2โฉนด24919สาธุเลขโฉนดอีก1โฉนด24906เพียงให้รวยจ้ะสาธุโชคดีเฮงเฮงรวยรวยนะโยมนะ สาธุจ้ะ
หยุดวันอาทิตย์ ที่ถึงวันเสาร์ที่เลย
สาณบัดนี้ลูกหลานได้บูชาผ้าไตรจีวรน้อมนำถวายหลวงพ่อรวยปาสาธิโก
สวยงามเด้อครับพี่น้อง
ได้เปลี่ยนผ้าเก่าถวายผ้าใหม่
นี่วัดหลวงพ่อรวยนะครับ
กลับไปขอให้ลูกหลานมีโชคดีนะหลวงพ่อนะ
โกงเป็นลูกได้เลย โกงเป็นลูกได้เลย
บารมีหลวงพ่อรวยปาสาธิโกประสิทธิ
แล้วแต่ตัวเนี้ย
เพียงสาธุเลขหลังชุดที่ระลึกถวายผ้าไตรหมายเลข
ขายบางแก้วมา ถามว่าเอาบางแก้ว
8153โชคดีจ้ะเอาไปถวายหลวงพ่ออธิษฐานถวายหลวงพ่อรวยเด้อ กลับไปให้ได้สิ่งใหม่ๆเกิดมาในชีวิตนะจ๊ะ อธิษฐานไปจ้ะอนุโมทนาสาธุบารมีด้วยกัน นะครับสร้างบารมีด้วยกันหนึ่งโฉนดหมายเลขโฉนด หมดหนี้หลวงพ่อรวย24902เพียงให้รวยจ้ะ อนุโมทนาสาธุเลขโฉนดหมายเลข24901เพียงให้รวยจ้ะเลขโฉนดมาตรงนี้โยมโฉนดหนึ่งผืนหนึ่งใบ นี่ ที่ดินหนึ่งผืนเนี่ยเป็นเกือบร้อยไร่ เป็นเกือบร้อยไร่โยมแต่ขอญาติโยมตรงนี้เอาแค่คนละ1ตารางวาเอาแค่คนละ1ตารางวาขออนุโมทนามาใหม่เลี้ยวซ้ายมือนะครับไปบูชาดอกไม้ซ้ายมือซะก่อนบูชาดอกไม้ซ้ายมือซะก่อนนะครับดอกไม้ซ้ายมือ
เดินรอบๆโบสถ์
การจนะการจนาชื่อว่าทองงามทองงามผุดผ่องงามผ่องใส สวยไปหมดทั้งภายนอกทั้งภายในส่งผลให้ได้สมบทบาท ในฐานะที่วัดตะโกของเราไม่มีสวนผลไม้ ไม่มีไร่ดาวเรืองไม่มีโรงงานทำทองสิ่งสำคัญไม่มีหนองจมูกวัวแต่ก็มีดอกไม้ไว้ต้อนรับญาติโยมนะจ๊ะ คนละหนึ่งช่อหนึ่งชุดนะครับเข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายมือ เลี้ยวซ้ายมือบูชาดอกไม้ซะก่อนอนุโมทนาทางนั้นโยมจ๋าซ้ายอยู่ฝั่งนี้โยมสาธุอนุโมทนาหนึ่งตารางวาซื้อที่ถวายวัดโยม ขออานิสงส์ผลบุญนี้ให้คุณโยมกลับไปมีโชคและมีโชคดี ห่างไกลไร้ราคีขอให้โชคดีตลอดกาล ในสิ่งที่จะถึงนี้นั่นคือปีใหม่ สิ้นปีเก่าเข้าปีใหม่เลขมงคลเศรษฐีชุดโฉนดหมายเลข24905เพียงให้รวยจ้ะสาธุไปเขียนชื่อใส่ เลขโฉนดนะ มาไว้ในห้องพระอธิษฐานไว้ดีสาธุครับหลวงพ่อนิมนต์ไหว้ด้านบนครับพ่อครับ สาธุจ้ะอีกกี่โฉนดจ๊ะ2โฉนด2ตารางวาเลข โฉนดหมายเลข 24904เลขโฉนดหมายเลข 24903 เพียง
แต่รูปเหมือนหลวงพ่อรวยนะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อรวย
ไปเขียนชื่อใส่โฉนดตรงนี้เด้อ กลับไปให้รวยพี่ ด้านหน้าก็เป็น หน้าหลังโยมสาธุจ้ะเอาโฉนดให้โยมไปที่ตั้งโยมเพราะหลวงพ่อก็อยู่ในด้านหน้าโฉนดเช่นเดียวกันอนุโมทนาสาธุจ้ะ สร้างบารมีด้วยกัน นะครับดอกไม้หนึ่งช่อดอกไม้สวรรค์คนละหนึ่งชุด นะครับคนไทยแคล้วคลาดปลอดภัยมีวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยไว้ มีวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยไว้ ขับรถก็ไม่เฉียวเลี้ยวรถก็ไม่ชน เป็นมงคลกับชีวิต โยมนะแคล้วคลาดปลอดภัยภัยพิบัติอุบัติเหตุเพศภัยทั้งหลายจะได้มาเพื่อผ่าน ขออนุโมทนาสาธุ นักบุญสาธุชนจากทางใกล้ทางไกล1 ตารางวาดูโฉนดสิเหลืออีกเท่าไหร่ตอนนี้ โฉนด ปลดหนี้เหลือ50ฉบับโยม50ฉบับโฉนดปลดหนี้นะครับโฉนดปลดหนี้เหลือ50โฉนดเอาใครจะเป็นเจ้าของ50โฉนดโฉนดทุกผืนทุกใบเนี่ย อธิษฐานปลุกเสกแล้ว อธิษฐานขอบารมีหลวงพ่อรวยแล้ว ว่าใครได้โฉนดปลดหนี้หลวงพ่อไป
หมายทำบุญ 100 ได้เหรียญสี่เหรียญตรงไหน
บูชา
ทำบุญ100ได้เหรียญหลวงพ่อรวยสี่เหรียญ
ขอให้เขาผู้นั้น จงปราศจากหนี้
ใช่ป่ะ
จงปราศจากทุกข์ใดๆทั้งปวงโยม
อ๋อ
ทุกบาทตีว่าชดใช้ไฟแนนซ์ธนาคารผ่อนบ้านผ่อนรถสหกรณ์ธ.ก.ส.ผ่อนยังไม่หมดนี่อนุโมทนาเอาอานิสงส์หลวงพ่อ ที่เราซื้อที่ดินถวายวัดเนี่ยได้สร้างบารมี